ลองจินตนาการดูนะครับ รถแข่ง F1 ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งอยู่บนถนนที่ดูเหมือนเรียบ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทันใดนั้น ปัง ฝาท่อระบายน้ำดีดขึ้นมากระแทกใต้ท้องรถ รถเสียหายยับเยิน นักแข่งต้องออกจากการแข่งขันทันที และบางเคสนะครับ อาจถึงขั้นเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลย ทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากสิ่งที่เราแทบไม่คิดว่า มันจะมีผลอะไรกับโลกของความเร็ว ฝาท่ออันเดียว แต่เชื่อไหมครับว่าในโลก formula 1 ทุกสิ่งทุกอย่างบน track แม้จะเล็กแค่ฝาท่อ ก็อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลา ที่รอจะเปลี่ยนเกมการแข่งขันแบบไม่ทันตั้งตัว แล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาไปเจาะลึกถึงแก่น ฝาท่อเกี่ยวอะไรกับ F1 มันมาอยู่ในสนามได้ยังไง มันเคยเปลี่ยนผลการแข่งขันได้จริงไหม และ FIA ป้องกันยังไง และที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมฝาท่อถึงเป็นของเล็กๆ ที่โหดร้ายที่สุดในโลกแห่งความเร็ว สนามแข่ง F1 นะครับไม่ได้เหมือนกันหมด มันถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ แบบแรกคือสนามถาวร หรือ Permanent Circuit สนามพวกนี้นะครับสร้างมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ ไม่มีฝาท่อบน track แน่นอน เช่น Silverstone หรือ Suzuka แบบที่ 2 นะครับก็คือ Street Circuit หรือสนามในเมือง ที่ใช้ถนนสาธารณะในชีวิตประจำวันมาแข่ง นี่แหละครับตัวปัญหา เพราะบนถนนพวกนี้นะครับเต็มไปด้วยฝาท่อ แบบสุดท้ายนะครับคือสนามผสม หรือ Semi Street Circuit อย่างไมอามี่หรืออัลเบิร์ตพาร์คที่ใช้ถนนเมืองบางส่วน ผสมกับสนามที่สร้างเสริม ฝาท่อระบายน้ำเหล่านี้นะครับเป็นของเดิมที่มีอยู่ใต้ถนน เพื่อการระบายน้ำท่อสายสื่อสาร หรือระบบประปาของเมือง และเมื่อสนามใช้พื้นผิวถนนเหล่านี้จริง ๆ โดยไม่สามารถปรับปรุงใหม่แบบ 100%ได้ ฝาท่อนะครับจึงยังคงอยู่ และมันคือภัยซ่อนเร้นในโลก F1 ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่ารถ F1 นะครับใช้หลักการ aerodynamics ที่ละเอียดและรุนแรงที่สุด แรง downforce ที่เกิดขึ้นใต้รถ ยิ่งเร็ว แรงกดยิ่งสูง ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมานะครับ รถ F1 รุ่นใหม่ใช้ระบบ Ground Effect ที่อากาศไหลใต้ท้องรถด้วยความเร็วสูง เกิดเป็นแรงดูดมหาศาลใต้พื้นรถที่ความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง downforce ที่เกิดขึ้นนะครับอาจมากถึง 1,800 กิโลกรัม มากกว่าน้ำหนักตัวรถถึงเกือบ 2 เท่า ถ้ามีฝาท่อที่ยึดไม่แน่น พอรถวิ่งผ่านด้วยแรงดูดขนาดนั้น ฝาท่อนะครับสามารถดีดขึ้นมา และกระแทกใต้ท้องรถได้เหมือนยิงกระสุนเหล็ก และสิ่งที่น่ากลัวก็คือรถ F1 นะครับมีชิ้นส่วนสำคัญอยู่ใต้พื้นรถเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แรงสูง ฟลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ หรือ aero part หากโดนฝาท่อกระแทกแค่จุดเดียวนะครับ รถทั้งคันอาจพังทันทีครับ พูดถึงฝาท่อนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ขอให้ฟังเหตุการณ์พวกนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าฝาท่อใน F1 ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ผมขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เริ่มที่ปี 2010 ที่สนามโมนาโก ตอนแข่งขันจริง มีฝาท่อที่หลุดอยู่ตรงช่วงทางเข้าโค้งที่ 2 ถึงโค้งที่ 3 รูเบน บาริเคโร จากทีมวิลเลียมขับผ่านเข้าไป ฝาท่อหลุดจนล้อหน้าพัง ยางระเบิด รถหมุนคว้างไปชนกำแพง รถจอดขวาง track ทำให้กรรมการนะครับต้องส่ง safety car ออกมา เหตุการณ์นี้นะครับเปลี่ยนเกมการแข่งขันทันทีสำหรับทีมทุกทีมเลยครับ ถัดมาในปี 2016 ที่สนามโมนาโกเช่นเดิมนะครับ รอบซ้อมฟรีครั้งที่ 1 หรือ FP1 นิโคล ลอสเบิร์กจากทีมเมอร์เซเดสวิ่งผ่านฝาท่อ จนโดนตำจนยางรั่วนะครับ และเจสันบัตตันจากแมคคาเรนวิ่งผ่านจุดเดียวกัน ฝาท่อหลุดขึ้นมากระแทกล้อหน้ารถบัตตันอย่างแรง ปีกหน้าแตก ช่วงล่างและระบบเบรกเสียหายหนักทำให้การซ้อมต้องโบกธงแดงและยกเลิก FP1 ทันทีครับ ปี 2017 ที่สนามเซปัง ประเทศมาเลเซีย รอบซ้อมฟรีครั้งที่ 2 หรือ FP2 นะครับ romain grosjean จากทีมฮาร์ดวิ่งผ่านโค้งที่ 13 ซึ่งเป็นโค้งความเร็วสูงมากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดนฝาท่อหลุดดีดใส่ล้อหลัง ยางระเบิด รถเสียการควบคุม พุ่งชนกำแพงแรงมาก session นั้นนะครับถูกยกเลิกทั้งช่วง เพราะต้องตรวจสอบฝาท่ออย่างละเอียดครับ ปี 2019 ที่สนามบาคู ประเทศอาเซอร์ไบจาน รอบซ้อมฟรีครั้งที่ 1 หรือ FP1 นะครับ george russell จากทีมวิลเลียม วิ่งผ่านฝาท่อที่ไม่ได้เชื่อมแน่น ฝาดีดขึ้นมาชนพื้นฟลอร์รถจนแตกละเอียด แชสซีบิดเสียหาย เหตุการณ์รุนแรงจนต้องยกเลิก FP1 ทั้งหมด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบฝาท่อทั้งสนามครับ ปี 2020 นะครับ ที่สนามปอร์โต ประเทศโปรตุเกส รอบซ้อมฟรีครั้งที่ 3 FP3 sebastian vettel นะครับ จากทีมเฟอร์รารี่วิ่งผ่านฝาท่อที่หลวมจนต้องโบกธงแดง และยกเลิก FP3 ไปทั้งรอบ รอบ qualify ต้องเลื่อนออกไปอีก 30 นาที เรียกได้ว่าเสียเวลาทั้งวันเพราะฝาท่ออันเดียวเลยครับ และสุดท้ายครับ ปี 2023 ที่สนามลาสเวกัส รอบซ้อมฟรีครั้งที่ 1 หรือ FP1 นะครับ carlos sainz นะครับจากทีมเฟอร์รารี่วิ่งผ่านฝาท่อที่ไม่ได้ติดตั้งแน่นพอ ฝาท่อนะครับดีดขึ้นมาตำแหน่งแบตเตอรี่แรงสูงใต้พื้นรถพอดีทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงจนต้องเปลี่ยนแชสซีทั้งคัน ตามกฎ FIA นะครับ ทีมต้องถูกลงโทษปรับ grid start 10 อันดับกันเลยทีเดียวครับ ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของทีม แต่มันเป็นเพราะฝาท่อเหล็กที่ควรล็อกให้แน่นอยู่แล้วครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือเหตุการณ์จริง ฝาท่อเพียงฝาเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่ของตกแต่งริมถนน แต่มันเคยหยุดสนาม พังรถ และเปลี่ยนเกมแข่งมาแล้วจริงๆ ในโลกของ F1 ครับ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ FIA นะครับไม่ปล่อยผ่าน ทุกสนาม street circuit หรือสนามผสม จะมีการตรวจฝาท่อทุกจุดก่อนวันแข่งจริง บางจุดนะครับถูกเชื่อมเหล็ก บางจุดนะครับใช้อีพ็อกซี่หรือซีเมนต์พิเศษยึดไว้ให้แน่น บางสนามอย่างลาสเวกัสนะครับถอดฝาท่อออกหมด แล้วเปลี่ยนมาเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เฉพาะทาง นอกจากนี้นะครับยังมีการทดลองใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนใต้ฝาท่อในสนามใหม่ๆ เช่นไมอามี่ ลาสเวกัส และซาอุดิอาระเบียครับ ทั้งหมดนี้นะครับเพื่อไม่ให้มีจุดอ่อนแม้แต่มิลลิเมตรเดียว เพราะในโลกของ F1 นะครับแค่ฝาท่อที่ขยับได้ก็เปลี่ยนทุกอย่างแล้วครับ แล้วเพราะอะไรทำไมฝาท่อเดียวถึงเปลี่ยนผลการแข่งขันได้จริง สมมุตินะครับว่าฝาท่อหลุด รถชน safety car ออกมา เกมกลยุทธ์ทีมพังหมด บางคนยังไม่เข้า pit ก็ได้เปรียบทันที บางคนที่เพิ่งเปลี่ยนยางก็กลับกลายเป็นเสียเปรียบ บางคนนะครับอาจขึ้นโพเดียมทั้งที่ไม่ได้แซงใครเลย หรือบางคนอย่าง carlos sainz นะครับก็อาจโดนโทษ grid start เพราะชิ้นส่วนพังจากฝาท่อ ทั้งที่ไม่ได้ขับผิดอะไรเลย ฝาท่อนะครับไม่ใช่ของตกแต่งริมถนน แต่มันคือตัวแปรโหดๆที่กลายเป็นตัวเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันทีครับ ในโลก F1 นะครับที่ทุกวินาทีมีค่า ทุกเสี้ยวลมมีผล และทุกการเปลี่ยนยางคือเกมจิตวิทยา ฝาท่อแค่ฝาเดียว ถ้าล็อกไม่แน่น ก็สามารถพังรถมูลค่าหลายสิบล้าน เปลี่ยนตำแหน่งโพเดียม และพลิกผลแชมป์โลกได้จริง ๆ สิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเล็กที่สุด กลับเป็นสิ่งที่นักแข่ง ทีมวิศวกร และ FIA กลัวที่สุด นี่แหละครับ formula 1 โลกที่แม้แต่ของใต้ถนนก็เปลี่ยนทุกอย่างบน track ได้ คุณกำลังอยู่กับ cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย ground ซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ